วันนี้จะพาทุกคนมาทำน้ำนมข้าวโพดนะคะ ก็ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการปั่นค่ะ ก็คือเราจะเอาข้าวโพดต้มฝานเอาแต่เมล็ดเอาซังมันออกนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปั่นพร้อมกับน้ำ น้ำต้มข้าวโพด เวลาต้มเราก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ เราก็กรองน้ำก่อน ก่อนที่จะเอามาปั่นนะคะทุกคน เราก็ใช้เครื่องปั่นปั่นเลยนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามากรองนะคะ เราใช้ที่กรองกรองนะคะ ใช้กระชอนในการกรอง จะเอาแต่น้ำนะคะ ส่วนกากเราก็ทิ้งค่ะ น้ำที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราเอาไปต้มเลยค่ะ ถ้าเราต้องการให้มันหวานเราก็สามารถเติมน้ำตาลลงไปได้นิดหน่อยนะคะ เมื่อเราต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาพักให้มันพออุ่นนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นน้ำข้าวโพดที่เราต้มสุกแล้วเดือดแล้วนะคะทุกคน มันก็จะสีประมาณนี้นะคะ สีสวยมากค่ะ อันนี้ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่น ไม่มีสารแป้งอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำนมข้าวโพด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขวดบรรจุขวดนะคะ เราก็ใส่ขวดเลยค่ะ อันนี้เราจะใช้ขวดประมาณ สองร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะ เราเสร็จแล้วเราก็ล็อกฝาเลยนะคะ ล็อกฝาแบบแน่น น้ำไม่สามารถเข้าไปได้นะคะทุกคน เป็นฝาล็อก กดแล้วล็อกให้มันแน่นเลยนะคะทุกคน ก็คือจะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราเรียงใส่ลังเลยค่ะ ลังกล่องโฟมนะคะ เพื่อที่จะน็อกน้ำแข็งค่ะทุกคน เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนของการทำน้ำโพ-น้ำนมข้าวโพดของเรานะคะ เราน็อกน้ำแข็งไปเลยให้เย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ